คุณศิริกัญญารองหัวหน้าพรรคประชาชนก่อนที่จะมีการพิจารณางบประมาณในวันนี้คุณศิริกัญญาบอกว่าเฮ้ยมันชักจะเกินไปแล้ว
โอ้โฮ
นะมันเกินไปหรือเปล่านะคะมันไม่น่าจะเอาไปทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าคุณศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนก็พูดถึงประเด็นนี้แหละค่ะที่บอกว่ามีการกล่าวช่วงหนึ่งนะบอกว่าจะดึงงบโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทมาใช้ในการปราบปรามยาเสพติดแล้วประชาชนจะไม่โกรธคุณหมายบอกว่ามันชักจะเกินเลยเพราะว่ามติของคอรอมอที่ออกมามันมีแค่สี่หลักการสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำคือการกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนให้การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือว่าให้สินเชื่อเพื่อกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนให้มันไหลโฟลว์มากยิ่งขึ้นถ้าไปใช้เรื่องยาเสพติดมันน่าจะเกินเลยไปเยอะเพราะยังมีเม็ดเงินอีกประมาณ หกหมื่น ล้านบาทในงบกลางรัฐบาลยังไม่ได้นำมารวมเลยให้ไปขอกับคุณแพทองธารสิเอางบกลางมาใช้ในการปราบยาเสพติดนี่ไม่ได้หมายความว่าการปราบปรามยาเสพติดมันไม่สำคัญนะแต่ควรจะใช้งบประมาณให้ถูกก้อนไม่ใช่ปะปนกันไปหมดค่ะ